เอเมนนะครับ เรากินอาหารฝ่ายวิญญาณก่อนแล้วก็ตอนเที่ยงเราอาจจะมีกระเพาะปลา หาทานยากที่นี่นะครับ เราจะฟังเรื่องยอห์น21ข้อ3ถึง7นะครับผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ ซีโมนบอกเขาว่าข้าจะไปจับปลา เขาทั้งหลายจึงพูดกับท่านว่าเราจะไปด้วยและพวกเขาก็ออกลงเรือแต่คืนนั้นจับปลาไม่ได้เลยครั้นรุ่งเช้าพระเยซูประทับยืนอยู่ที่ฝั่งแต่สาวกไม่รู้ว่าเป็นพระเยซู พระเยซูตรัสถามเขาว่าลูกเอ๋ยมีปลาบ้างหรือเปล่าเขาตอบว่าไม่มี พระองค์ตรัสกับเหล่าสาวกว่าจงทอดอวนลงทางด้านขวาเรือเถิดแล้วจะได้ปลาบ้าง เขาจึงทอดอวนลงและได้ปลาเป็นอันมากจนเรือลากขึ้นไม่ได้ สาวกที่พระเยซูทรงรักบอกเปโตรว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าพูดกับเราให้เช้านี้พระคำมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในชีวิตเรา พูดกับเรา ให้เราได้รับประทานอาหารฝ่ายวิญญาณเพื่อจิตวิญญาณเรา จะมีกำลังขึ้นอีกครั้งหนึ่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเช้านี้เราจะฟังในหัวข้อเรื่องเขตแห่งความสะดวกสบายหรือว่า comfort zone เราฟังมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับว่า comfort zone เนี่ยคือสถานที่หรือเหตุการณ์ที่เรามีความรู้สึกคุ้นเคย อยู่มานานไม่ต้องปรับตัวมากเมื่ออยู่ในเขตแดนนี้ เขตแดนนี้อาจจะเป็นที่ที่ไม่สบายก็ได้ แต่หลายคนก็ไม่อยากจะออกมาเพราะว่ากลัวจะไปในที่ที่ลำบากกว่า คล้ายๆอิสราเอลอยู่ในถิ่นทุรกันดารคุ้นเคย เจ็บปวด แต่ว่า เขาเรียกว่าคาดเดาไม่ได้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดขึ้นจะมีกินหรือไม่มีกิน ดังนั้นเองแม้เขารู้ว่าอยู่ที่อียิปต์เป็นทาสนะครับไม่มีสิทธิ์เป็นของตัวเอง แต่ก็ยังอยากจะกลับไปอยู่ที่อียิปต์เพราะอะไรครับเพราะมันคือเขตแห่งความสะดวกสบายของเขาขอให้มีกินมีอยู่ถูกลงโทษถูกลำบากทำงานหนักไม่เป็นไรนั่นคือวิธีคิดของคนอิสราเอลในเวลานั้น แม้ตัวเขาอยู่ที่ถิ่นทุรกันดารแต่ความคิดยังอยู่ที่อียิปต์อยู่ โยชูวาคาเลบ สองคนนี้อยู่ในถิ่นทุรกันดาร40 ปีเหมือนกันแต่ใจเขาอยู่ที่คานาอัน เราเห็นความแตกต่างระหว่างคนสองกลุ่มเขาอยู่ในถิ่นทุรกันดารทั้งสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งอยากกลับไปที่อียิปต์อยากกลับไปที่ comfort zone ของเขาแม้จะเป็นทาสก็ยอม เขาเรียกว่าเป็นไทดีๆไม่เอาในพระเจ้าแต่ยังอยากจะเป็นทาสในอียิปต์เพราะอะไรครับเพราะยังมีกินมีใช้เดินกับพระเจ้าในถิ่นทุรกันดารไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนั่นคือความคิดของอิสราเอลกลุ่มใหญ่ โยชูวาคาเลบอยู่ในถิ่นทุรกันดารแต่ใจเขาอยู่ที่คานาอันแล้วนี่คือวิธีคิดของ christian ใจเราอยู่ที่แผนการพระเจ้าใจเราอยู่ที่พระสัญญาของพระเจ้าแม้วันนี้ท่านยังอยู่ในถิ่นทุรกันดารเห็นไหมครับ แม้วันนี้หลายอย่างอาจจะไม่ได้สะดวกสบาย แต่เรารู้ว่าอยู่ในที่ที่ไม่มีความสะดวกสบายแต่มีพระเจ้าอยู่ด้วย อนาคตจะสบาย เราเชื่อในหลักการพระเจ้าเสมอ เช้านี้เราจะเรียนรู้ต่อนะครับครั้งแล้วเราเรียนรู้เขาเรียกว่าเขตแห่งความสะดวกสบายของอับราฮัมใช่ไหมกับเทราพ่อของเขาเขาออกจากเมืองเออร์ไปอยู่ฮารานแทนที่จะไปคานาอันต่อแต่เขาไม่ได้ไปเขามาอยู่ที่ฮารานฮารานเป็นเมืองครึ่งทางระหว่างเมืองเออร์กับ ดินแดนแห่งพันธสัญญา อยู่ที่ครึ่งทางเหนื่อยและไม่อยากจะไปต่อ เช้านี้เราจะมาดูเขตแห่งความสะดวกสบายของเปโตรมีสองสิ่งเราจะเรียนรู้ด้วยกันสิ่งแรกเปโตรกลับไปที่เขตแห่งความสะดวกสบาย คือเปโตรสุดท้ายเนี่ยเขาติดตามพระเยซูมา3 ปีครึ่งพระเยซูตายฟื้นจากความตายเจอเขาเพียงแค่แป๊บเดียวเปโตรรู้สึกว่า ไม่รู้จะทำอะไรต่อจึงกลับไปเขตแห่งความสะดวกสบายของเขา ในข้อที่3ซีโมนเปโตรบอกว่าข้าจะไปจับปลา เขาทั้งหลายจึงพูดกันว่าเราจะไปด้วย จริงๆเหตุการณ์ตอนนี้พระเยซูฟื้นแล้วนะครับแล้วก็เคยเจอกับเปโตรครั้งแล้วพอเจอเสร็จพระเยซูก็หายไปไหนไม่รู้แล้วก็บอกว่าให้ไปเจอที่แคว้นกาลิลี กาลิลีเนี่ยเป็นบ้านเกิดของเปโตรพูดง่ายๆคือเปโตรได้กลับไปยังเขตแห่งความสะดวกสบายคือบ้านเกิดของเขา แต่เหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยเปโตรบอกข้าจะไปจับปลา สาวกคนอื่นบอกข้าก็จะไปด้วย คำว่าข้าจะไปจับปลาเนี่ยมีการถกเถียงกันมากว่ามันแปลว่าอะไรเพราะคำคำนี้เป็นคำที่มีนัยยะ มีความสำคัญเพราะคำคำนี้จะสะท้อนว่าเปโตรกำลังคิดอะไรอยู่หรือความเชื่อของเขาในพระเยซูอยู่จุดไหนแล้วเพียงแค่คำคำนี้ข้าจะไปจับปลา มีการตีความสามทางของพระคัมภีร์ข้อนี้คำว่าข้าจะไปจับปลา ตีความแบบแรกคือว่าข้าจะไปจับปลาคือไปฆ่าเวลาอยากกำลังมากาลิลีนะจะรอพระเยซูนะไม่รู้พระเยซูจะเสด็จมาเมื่อไหร่จะมาให้เจอเมื่อไหร่ดังนั้นขอไปจับปลาแล้วกันแก้เซ็งจะได้มีกิจกรรมทำอันนั้นเป็นการตีความแบบแรกคือเพื่อจะมีรายได้บ้างจะได้ไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าไปก็เลยไปจับปลาแบบ for fun เหมือนไปตกปลาแซลมอนไปจับปูไปจับหอยไม่รู้จะทำอะไรไปจับปูไปจับหอย นั่นคือไปฆ่าเวลา have fun นั่นคือประการแรก ตีความแบบที่สอง ไปตกปลาไปจับปลาเพื่อต้องการจะมีรายได้จริงๆไม่ใช่ for fun แล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่าการตายของพระเยซูเนี่ยไม่ได้แค่เขย่าความเชื่อของสาวกแต่เขย่าเรื่องการเงินด้วย ตอนอยู่กับพระเยซูเนี่ยมีคนถวายให้ตลอดดังนั้นเองเขาจึงโฟกัสกับงานรับใช้ได้อย่างเดียวไม่ต้องคิดเรื่องกินไม่ต้องคิดเรื่องที่อยู่ไม่ต้องคิดเรื่องความเป็นอยู่การตายของพระเยซูเขย่าเศรษฐกิจของเขาเขย่าเขาเรียกว่า support ของเขา ผมยกตัวอย่างเช่นในลูกาบทที่8ข้อ3เนี่ยอธิบายว่ามีคน support พระเยซูนะครับ และโยอันนาภรรยาของคูซาอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเหล่านี้ต้นเรือนของเฮโรดและซูซันนาและผู้หญิงอื่นๆหลายคนที่เคยปฏิบัติและสาวก เคยปฏิบัติพระองค์และสาวกด้วยปัจจัยของเขาแสดงว่ามี support ถูกไหมฮะ แต่เมื่อพระเยซูตายเนี่ย support หายหมดเลยเป็นไปได้ว่าเหล่าสาวกไม่รู้จะเอาอะไรกินแล้วอ่ะ คือไม่รู้จะไปยังไงจริงๆเหมือนตกงานเนี่ยจู่ๆเหมือนถูก lay off อ่ะนึกออกไหมว่าแบบคิดว่าเดินกับพระเยซูจะสุดท้ายจะกลายเป็นมือซ้ายมือขวาพระองค์เป็นกษัตริย์ไปไปมาถูก lay off เฉยเลย ถูก lay off จากอาณาจักรพระเจ้าเอาไม่รู้จะเอาอะไรกินแล้วเป็นไปได้ว่า พอมีรายได้บ้างนะลองดูว่า เผื่อจะมีเงินอ่ะพรุ่งนี้จะได้มีกินนี่คือการตีความแบบที่สองคือต้องการจะมีรายได้บ้างพอประทังชีวิต ตีความแบบที่สาม คือพวกนี้ตัดสินใจกลับไปทำอาชีพชาวประมงเหมือนเดิม ทำไมเขาคิดแบบนี้ทำไมว่าคำว่าจับปลาเนี่ยคือกลับไปแล้วไม่เอาแล้วอ่ะทิ้งงานพระเจ้าแล้วกลับไปเป็นชาวประมงเหมือนเดิมไม่อยากหาคนดังหาปลาอีกต่อไป มีเหตุผล2ประการที่คนคิดว่าเปโตรกลับไปที่ comfort zone คือกลับไปยึดอาชีพเดิมเขาให้2เหตุผลเหตุผลแรก มีความเป็นไปได้ว่าคนเหล่านี้จับปลาไม่ได้ เพราะคนเหล่านี้ตั้งใจจะกลับไปทำอาชีพชาวประมง พูดง่ายๆกำลังจะหนีการทรงเรียกคือไปจับปลาคืนนั้นทั้งคืนจับไม่ได้เลย คือบางคนตีความว่าดังนั้นเห็นไหมพระเจ้าไม่ให้จับปลาคือกำลังเตือนคุณแล้วนะว่าอย่ากลับไปที่อาชีพเดิมนะอย่ากลับไปที่อียิปต์นะอย่ากลับไปทำเหมือนก่อนที่มาเชื่ออย่าไปทำอย่างนั้นพระเจ้ามีแผนการที่ดีกว่าอย่ากลับไปนี่ไงคุณจึงไม่ได้ปลาเพราะพระเจ้าต้องการจะปกป้องคุณไว้อยู่ในศูนย์กลางน้ำพระทัยพระเจ้าไม่ให้เดินกลับไปที่อาชีพเดิมของคุณก่อนที่จะมาเชื่อ เหตุผลที่สองที่เขาเชื่อว่าเปโตรจะกลับไปยึดอาชีพเดิม เพราะว่าเหตุการณ์ในยอห์น21เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายกันกับที่เกิดขึ้นในลูกาบทที่5คือลูกาบทที่5บรรยายเหตุการณ์เมื่อ3ปีครึ่งที่แล้ว ที่เปโตรหาปลาไม่ได้ทั้งคืนสุดท้ายเจอพระเยซูตอนเช้าพระเยซูบอกว่าให้ถอยเรือไปที่น้ำลึกอีกทีหนึ่งและหย่อนอวนตอนเช้าซึ่งจริงๆชาวประมงไม่มีใครทำกันตอนนั้นสุดท้ายเปโตรได้ปลายอห์นบทที่5คือเมื่อ3ปีครึ่งที่แล้ว ลูกาบทที่5ใช่ไหมครับเมื่อ3ปีครึ่งที่แล้วเปโตรตัดสินใจทิ้งอวนทิ้งเรือติดตามพระเยซูไปในลูกาบทที่5วันนี้ลูกาบทยอห์นบทที่21คือ3ปีครึ่งให้หลังเหตุการณ์เหมือนเดจาวูเลยซ้ำกันเลยคือออกไปจับปลาแต่จับไม่ได้ทั้งคืนสุดท้ายเจอพระเยซูพระเยซูบอกให้หย่อนอวนอีกทีก็ได้ปลาเต็มลำเรือพูดง่ายๆคือว่า มีหลายคนเชื่อว่าเปโตรกำลังจะหนีการทรงเรียก พระเยซูจึงเตือนเขาบอกว่าจำได้ไหมเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นเมื่อ3ปีครึ่งที่แล้ว เรามาเพื่อเตือนใจเจ้าว่า เจ้ามีค่ามากกว่านั้น ชีวิตเจ้ามีค่ามากกว่าหาปลาชีวิตพี่น้องมีค่ามากกว่าหาเงินเอเมนไหมครับเรามีค่ามากกว่านั้นในแผนการของพระเจ้า แน่นอนเราไม่รู้จริงๆว่าการตีความแบบไหนถูก เพราะเรามีข้อมูลไม่เพียงพอในการตัดสินใจ แต่ก็ไม่แปลกที่หลายคนจะคิดว่าเปโตรกลับไปที่ comfort zone ของเขา เรารู้ว่าจุดแข็งของเปโตรคือเขาเป็นคนที่ไม่อยากจะแช่ตัวเองอยู่ในเขตความสะดวกสบาย เปโตรไม่อยากจะอยู่ใน comfort zone เป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องไปให้สุด นั่นคือวิธีคิดของเปโตรดังนั้นเองเราจึงเห็นว่าตลอด3ปีครึ่งที่เขาติดตามพระเยซูเนี่ย เปโตรเป็นตัวอย่างที่ดีในการทิ้งความสบายอะไรเป็นอุปสรรคในการเดินกับพระเจ้าเขาตัดได้หมด ยกตัวอย่างครั้งแรก ที่พระเยซูเรียกให้เขาตามพระองค์ในลูกาบทที่5เขาทิ้งอวนทิ้งแหตามพระเยซูไปเลยนะครับทิ้งทันทีคือทิ้งอาชีพทันที ลองนึกดูนะครับมีคนมาบอกว่าติดตามเรานะไปลาออก คือเราคงแบบฮะลาออกเลยเหรอแล้วลูกเราจะกินอะไรล่ะเปโตรไม่ได้คิดเลยเขามั่นใจว่าพระเยซูคือพระมาซีฮาจริงๆเขาตัดทุกอย่างได้ นั่นคือเขาเรียกว่าเขาออกจาก comfort zone ได้ทันทีด้วยการตัดสินใจเหตุการณ์ครั้งที่2ที่เขาออกจาก comfort zone จำได้ไหมครับว่าเหล่าสาวกติดอยู่กลางทะเลสาบมีคลื่นลมพายุเรือกันมันจะแตกเปโตรเห็นพระเยซูเดินมาเปโตรจึงบอกว่าถ้าเป็นพระองค์จริงๆให้พระองค์เดินไปหาพระองค์ด้วยเปโตรเดินบนน้ำยอมทิ้งเรือขณะที่11คนอยู่ในเรือเปโตรบอกว่าเขาก้าวออกไป คือแบบอย่างที่ดีตอนเหตุการณ์ที่3เองถ้าเราจำได้ว่าปุโรหิตมาจับพระเยซูใช่ไหมถือตะบองถือดาบมาเปโตรเองเป็นคนหนึ่งที่เดินออกไปข้างหน้าปกป้องพระเยซูคนหนึ่งที่ก้าวออกไปจากกลุ่มแล้วไปฟันหูของคนยามหูขาดใช่ไหมฮะ คนอื่นยังยืนอยู่หลังพระเยซูให้พระเยซูกำลังจะโดนจับแต่เปโตรมาบอกว่า ปกป้องพระเยซู เหตุการณ์สุดท้ายตอนที่พระเยซูถูกจับไปบ้านปุโรหิตเปโตรเป็นคนเดียวที่ตามไปห่างๆคนอื่นหนีไปหมดแล้ว เราเห็นว่าเปโตรเองเป็นคนที่ยินดียอมเสียสละความสะดวกสบายส่วนตัวถ้าอาณาจักรของพระเจ้าได้ประโยชน์ แต่มาวันนี้ยอห์นบทที่21ดูเหมือนเขากลับกลายเป็นคนละคน ดูเหมือนว่าเขาผิดหวังดูเหมือนว่าเขากำลังจะกลับไปในเขตแห่งความสบายในเขตที่เขารู้สึกปลอดภัยเป็นไปได้ว่าเขาคิดว่าไม่อยากจะเสี่ยงอีกแล้ว ชีวิตนี้เสี่ยงมาเยอะแล้ว เราทุกคนคงเคยมีประสบการณ์ที่ต้องทิ้ง สิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคในการติดตามพระเจ้าหลายครั้งเราทิ้งมาเยอะจนวันหนึ่งเราไม่อยากจะทิ้งอีกเราไม่อยากจะเสียสละอีก ผมจำได้ว่า มาตอนมาเป็น christian แรกๆเนี่ยต้องทิ้งวันศุกร์มีใครทิ้งวันศุกร์ไหมครับวันศุกร์เป็นวันที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนไปเล่นไพ่ไปตีสนุกไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมฮะ แทนพอวันศุกร์ปุ๊บใครอยู่ที่นี่ก็รู้ว่าวันศุกร์ต้องมาซ้อมนมัสการเมื่อก่อน ซ้อมกันประมาณเมื่อก่อนนะฮะยนตึกเก่าเราซ้อมกันประมาณ 11 โมงถึงเที่ยงคืนเพราะว่ามันเป็นเวลาที่ไม่ตรงกับ church club วันศุกร์แทนที่จะไปเที่ยวเราต้องมาแคร์ วันอาทิตย์ เมื่อก่อนเราไปช้อปปิ้งเราไว้วันที่เราไว้ซักผ้าใช่ไหมรู้สึกแบบปวดใจมาก christian ไม่มาโบสถ์เพราะต้องซักผ้าวันอาทิตย์อะไรเงี้ยนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเพราะเขาไม่มีวันอื่นจริงๆแต่สุดท้ายเขาก็เลือกซักผ้านี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น แต่หลายคนตัดสินใจเราไปซักตอนกลางคืนได้แล้วขอให้วันอาทิตย์ทั้งวันเป็นวันที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราทิ้งหลายอย่างมากเราต้องทิ้งความสะดวกสบายด้านการเงินเมื่อก่อนอาจจะใช้เงินสะดวกแต่เมื่อเราถวายเผื่อพระนิเวศเมื่อเราต้องตัดสินใจถวายให้กับพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อหลายครั้งเราต้องเปลี่ยนชีวิตการมาเป็น christian เนี่ยหลายครั้งเราต้องตัดความสะดวกสบายหลายๆอย่างเพื่ออะไรเพื่อเราจะเปลี่ยนวิถีของเราให้ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับการทรงเรียกและสอดคล้องกับน้ำพระทัยการดำเนินชีวิตสอดคล้องกับน้ำพระทัยนี้ไม่ยาก ดูเหมือนไม่ต้องปรับอะไรมากแต่ถ้าสอดคล้องกับการทรงเรียกแผนการอย่างเจาะจงท่านต้องยอมจ่ายราคาไม่งั้นท่านไปถึงตรงนั้นไม่ได้ จึงไม่แปลกที่หลายคนจะคิดว่าการเป็น christian มันยาก ต้องเสียสละเยอะต้องให้เวลาเยอะ คนที่มองว่าเดินกับพระเจ้ามันยากต้องเสียสละเยอะต้องจ่ายราคาเยอะจะเป็นไม่ได้นาน ผมบอกให้ท่านจะเป็นไม่ได้นาน ถ้าท่านมองว่าการเดินกับพระเจ้าการถวายให้พระเจ้าการจ่ายราคาพระเจ้ามันคือสิทธิพิเศษโอ้ท่านจะไปได้ตลอดรอดฝั่ง เพราะมันคือการลงทุนในอาณาจักรพระเจ้าหลายคนอยากจะลงทุนใน index ลงทุนในสิ่งนี้ลงทุนในสิ่งนั้นแต่ลงทุนในอาณาจักรพระเจ้ามันคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด พระคัมภีร์ก็บอกชัดต้องหลายข้อหลายตอน แต่หลายคนไม่กล้าที่จะลงทุนมองว่ามันเป็นภาระ ผมเคยมองเรื่องการเดินกับพระเจ้าเป็นภาระเคยมองเรื่องการอธิษฐานเช้าเป็นภาระเคยมองเรื่องการถวายทรัพย์เป็นภาระต้องทำนะไม่ทำเดี๋ยวพระเจ้าลงโทษโอ้ต้องทำสิ่งนั้นต้องทำนี้เดี๋ยวจะไม่ได้รับพระพรเพราะคิดอยู่แค่นี้ เราก็ได้แค่นี้ถูกไหมครับ แต่พอเรามาถึงจุดหนึ่งที่เราเข้าใจแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิทธิพิเศษนะคุณจะมีชีวิตอยู่อีกสักกี่วันในโลกนี้คุณจะมีชีวิตอยู่อีกสักกี่ปีในโลกนี้ทำไมไม่ได้ลงทุนสิ่งที่ดีที่สุดในโลกนี้เพื่อจะมีผลในอาณาจักรนิรันดร์ด้วย ทำไมเปโตร จึงวันนี้เขารู้สึกอ่อนแอ มีสองสิ่ง สิ่งแรกคือความผิดพลาดที่เขาได้ทำเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะกลับไปอยู่ในเขตแห่งความสะดวกสบายอยากจะกลับไปอยู่ที่อียิปต์หลายครั้งเมื่อเราทำผิดพลาด เรื่องเดิมๆหลายๆครั้งหรือทำผิดพลาดเรื่องใหญ่ๆในชีวิตเราจะเริ่มลงโทษตัวเองเราจะเริ่มปรักปรำตัวเองเราจะเริ่มทำลายความเชื่อมั่นไม่มีใครทำลายความเชื่อมั่นของเรายกเว้นเราทำลายความเชื่อมั่นของเราเอง รู้สึกว่าไม่คู่ควรกับอาณาจักรพระเจ้าอีกต่อไป ขอกลับไปเป็นชาวประมงก็แล้วกันขอกลับไปดำเนินชีวิตเหมือนก่อนมาเชื่อก็แล้วกันจากเคยให้พระเจ้าทั้งวันศุกร์ทั้งวันอาทิตย์ขอให้แค่วันอาทิตย์วันเดียวขอวันศุกร์ขอไปทำตามใจตัวเองแล้วกันสุดท้ายวันอาทิตย์เราก็เอาคืนจากพระเจ้าแล้วเราก็ไปทำสิ่งต่างๆตามใจเราเหมือนเดิม เพราะอะไรครับเพราะว่าเราผิดพลาดเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าสู้หน้าใคร สิ่งที่สองอาจจะเป็นความผิดหวังที่ทำให้เปโตรตัดสินใจกลับไปอยู่ใน comfort zone ของเขา สาวกคาดหวังว่าพระเยซูจะเป็นกษัตริย์นั่นหมายความว่าเขาจะได้บำเหน็จรางวัลเขาจะได้ตำแหน่งดีๆตามพระองค์ไปแต่สุดท้ายพระเยซูตาย ชีวิตเขาเคยหวังไว้สูง เคยฝากความหวังไว้กับผู้นำเคยฝากความหวังไว้กับคริสตจักรเคยฝากความหวังไว้คนรอบข้างสุดท้ายเองผิดหวัง ก็เลยเลิกรับใช้ผิดหวังก็เลยเลิกผูกพันตัวผมเคยเห็นหลายคนที่เคยผูกพันตัวเหมือนทหาร กับพระเจ้า yes sir yes sir yes sir เพราะผิดหวัง คือไม่เอาอะไรเลย ผมคิดว่าเมื่อเราเดินกับพระเจ้าหลักการมันต้องชัดหลักการมันต้องแม่น และต้องตั้งใจกับพระเจ้าว่าเราจะผิดหวังจะสมหวังหลักการยังคงเหมือนเดิมเราตั้งใจจะคอมมิตกับพระเจ้าเราเชื่อเรื่องการผูกพันตัวเราเชื่อเรื่องการถวายเราเชื่อเรื่องการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ถ้าหลักการแน่นหลักการชัด ผมคิดว่าเราก็ถูกเขย่าได้ยากแม้จะถูกเขย่าได้บางครั้งบางคราว นั่นคือเปโตรสุดท้ายชีวิตก็หล่นไปนิดนึง อาจจะไม่กี่วันนะครับผมคิดว่าคงไม่เกินอาทิตย์ที่เปโตรรู้สึกว่าร่วงลงไปแล้วก็อยากจะกลับไปอยู่ที่ comfort zone ของเขา ไม่อยากจะโลดโผนกับพระเจ้าอีกต่อไป สิ่งที่สองที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันคืออะไรครับคือพระเยซูรื้อฟื้นเขา ในข้อ 15 ถึง 17 พูดง่ายๆคือว่าพระเยซูมาหาเปโตรตอนนี้เนี่ยต้องการจะรื้อฟื้นเขา เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วพระเยซูกับซีโมน ตรัสกับซีโมนว่าซีโมนบุตรยอนเอ๋ยเจ้ารักเรามากกว่าสิ่งเหล่านี้หรือ เขาทูลว่าเป็นความจริงพระเจ้าข้าพระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์รักพระองค์ คือคำถามแรกรักเรามากกว่าสิ่งเหล่านี้หรือ แล้วก็บอกว่าจงเลี้ยงดูฝูงแกะของเราข้อ16พระเยซูตรัสกับซีโมนครั้งที่สองบอกซีโมนหยุดบุตรยอนเอ๋ยเจ้ารักเราหรือ เขาก็บอกว่ารักพระองค์นะ พูดง่ายๆคือว่าพระเยซูใช้วิธีการถามเปโตร3ครั้งว่าเจ้ารักเราหรือ เปโตรปฏิเสธ3ครั้งใช่ไหมครับพระเยซูถามกลับไป3ครั้ง จี้ใจดำนะถูกไหมถ้าเราเคยปฏิเสธใครบางคนแล้วคนมาถามย้ำคำถามเดิม3ครั้งเนี่ยเรารู้สึกทำไมไม่เชื่อเราล่ะ ทำไมไม่เชื่อว่าเรารักพระองค์ล่ะ เขาอาจจะเจ็บอยู่ในใจก็ได้ ในความคิดของเปโตร เขาอาจจะเปรียบเทียบการปฏิเสธของพระองค์ในวันนั้นหมายถึงการทรยศและละทิ้งพระเจ้า เพราะพระเยซูอยู่ในจุดต่ำสุดคุณทิ้งคนที่เคยช่วยคุณตอนที่เขาอยู่ในจุดต่ำสุดอ่ะคือชาวบ้านเขายังไม่ทำเลยนึกออกไหม พระเยซูเคยช่วยคุณต้องเยอะต้องแยะและในยามที่พระองค์ขัดสนในยามที่พระองค์ลำบากที่สุดคุณกลับเดินหนีไป สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับ christian ตอนที่เขามั่งมีเขาลืมพระเจ้าถูกไหมครับ ตอนที่เปโตรเดินทิ้งจากพระองค์นั้นเขารู้สึกผิดแน่นอนพระองค์จึงถามเขาถึง3ครั้งว่าเจ้ารักเราหรือ ความจริงแล้วคำถาม3ครั้งเนี่ยว่าเจ้ารักเราหรือเนี่ยดูเหมือนเป็นคำถามเดียวกัน3ครั้งแต่เมื่อเราดูในภาษากรีกเนี่ย เป็น3คำถามนะครับไม่ใช่คำถามเดียว3ครั้งเป็น3คำถามที่คล้ายๆกัน คำถามแรกก็คือว่าเจ้ารักเรามากกว่าสิ่งเหล่านี้หรือ พระเยซูถามว่าเจ้ารักคำว่ารักคืออากาเป้เจ้าอากาเป้เรามากกว่าสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้อาจจะหมายถึงรวมถึงการเป็นชาวประมงด้วยก็ได้ พระเยซูบอกเจ้ารักเรามากกว่าสิ่งนี้เหรอเพื่อนคุณภรรยาคุณครอบครัวคุณเนี่ยจะมาจับปลาเนี่ยคือตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นเหรอเปโตร เมื่อก่อนบอกจะตายเพื่อเราอยากจะอยู่เพื่อเราแล้ววันนี้ทำไมทำอะไรอยู่อ่ะ พระเยซูจึงถามว่าอากาเป้เราหรือเปล่า รักเรามากกว่าการเป็นชาวประมงใช่ไหม รักหรือรักการจับปลามากกว่าเราหรือคือคำถามนี้เจ็บนะครับถูกไหมฮะ เจ้ารักเราเจ้าอากาเป้เรามากกว่าสิ่งเหล่านี้หรือสิ่งที่เปโตรตอบกลับไปบอกข้าพระองค์รักพระองค์ คำว่ารักที่เปโตรใช้เป็นคำกรีกไม่ใช่อากาเป้นะครับเป็นคำว่าฟิเลโอแปลว่ารักเหมือนเพื่อน เจ้ารักเรามากกว่าสิ่งเหล่านี้หรือ เปโตรบอกข้าพระองค์ฟิเลโอพระองค์ คำถามที่สองพระเยซูถามเหมือนเดิมเจ้าอากาเป้เราหรือ เปโตรถามตอบกลับเหมือนเดิมว่าข้าพระองค์ฟิเลโอพระองค์ เจ้ารักเราแบบที่พระเจ้ารักเจ้าเหรอคือรักแบบอากาเป้เปโตรบอกว่า ข้าพระองค์รักพระองค์ได้แค่เหมือนเพื่อน พูดง่ายๆเหมือนกับดูหนังเกาหลีเนี่ย ที่ตัวรองไปบอกรักนางเอกอะแล้วบอกว่าฉันรักคุณนะนางเอกบอกว่า ฉันรักคุณเหมือนพี่ชายอะไรเงี้ย <laughs> คือฉันเนี่ย ฉันมีพี่น้องเยอะแล้วไม่ต้องการน้องสาวแล้วคือก็ต้องการแฟนนึกไหมฮะแต่ว่าพอถามอย่างนี้ก็จุกไงไม่รู้จะทำไง คือฉันรักคุณแบบหนุ่มสาวคุณกลับบอกฉันคุณรักเหมือนฉันเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมเรามีเพื่อนเยอะแล้วเหมือน friend zone ใช่ไหมมีเพื่อนเยอะแล้วนะต้องการแฟน เหมือนกันพระเยซูบอกว่ามีคนรักพระเจ้าแบบเพื่อนเยอะแล้วพระองค์ต้องการรักแบบ commitment แบบอากาเป้เปโตรบอกว่ารักแบบฟิลิโอ คำถามที่สามที่พระเยซูใช้เจ้ารักเราหรือเนี่ยสุดท้ายพระเยซูเปลี่ยนเป็นฟิลิโอพระเยซูบอกว่าเจ้าฟิลิโอเราหรือเปล่า เปโตรบอกว่าข้าพระองค์ฟิลิโอพระองค์ มีคนพยายามตีความว่าพระองค์กำลังทำอะไรพระเยซูต้องการอะไรในเหตุการณ์ตอนนี้ทำไมจึงถาม3ครั้งคล้ายๆกันและครั้งสุดท้ายเปลี่ยนจากกากาเป้เป็นฟิเลโอแปลว่ารักเหมือนเพื่อน มีความเป็นไปได้แบบนี้คือว่า คำถามสุดท้ายที่พระเยซูถามเนี่ยเจ้ารักเราเหมือนเพื่อนได้ไหมเปโตรบอกว่าข้าพระองค์รักได้ พูดง่ายๆคือว่า ตอนแรกพระเยซูคาดหวังให้เปโตรยังรักพระองค์สุดจิตสุดใจเหมือนความรักแบบพระเจ้ารักมนุษย์ เปโตรบอกเขาทำไม่ได้ เขาไปไม่ไหวจริงๆเขาปฏิเสธพระองค์ไป3ครั้งชีวิตเขากำลังต่ำมากเขาบอบช้ำอ่ะภายในเขาบอบช้ำเพราะอะไรเพราะคนแบบสไตล์เปโตรอ่ะคือถ้าไม่ศูนย์ก็ร้อยอ่ะถูกไหมฮะ คือไม่ศูนย์ก็คือหนีไม่ร้อยก็คือหนีเลยคือไม่เอาอะไรเลย สุดท้ายพระเยซูก็บอกว่ารักเราเหมือนเพื่อนก็ได้ได้ไหม เปโตรบอกได้ พระเยซูบอกว่าขอให้ดูแลฝูงแกะของเราแล้วกันนะ พระเยซูพูดง่ายๆพระเยซูบอกว่า คุณได้เท่าไหนเท่านั้นเนอะไม่เป็นไรแต่อย่าทิ้งเรา นึกไหมถ้ายังรักเต็มร้อยไม่ได้รักได้50ก็โอเคแต่ขอให้ดูแลฝูงแกะของเราอ๋อเคยรักร้อยแล้วปัจจุบันเหลือ35เอา35ก็ได้แต่อย่าทิ้งอาณาจักรพระเจ้า นึกออกไหมฮะนั่นคือมุมมองของพระเยซูที่ลงไปอยู่ในมาตรฐานของเปโตรว่าฟิเลโอก็ฟิเลโอไม่เป็นไร แต่จงดูแลฝูงแกะของเรา พระเยซูกำลังบอกเปโตรว่าอย่าให้ความผิดพลาดในอดีตของคุณมาหยุดคุณ อย่าให้ความผิดพลาดในอดีตของคุณทำให้คุณกลับไปเป็นชาวประมง เราอยากให้เจ้าไปต่อกับเราในอาณาจักรของพระเจ้า พระเจ้ายังมีแผนการที่ดียังมีสิ่งที่ดีรอเจ้าอยู่ในอนาคตขออย่างเดียวขออย่าหันหลังกลับ แค่นั้นเองนั่นคือสิ่งที่พระเยซูขอคุณยังไปไม่ถึงมาตรฐานอากาเป้ไม่เป็นไรฟิเลโอก็เพียงพอแต่ขอให้มีใจอยู่ในอาณาจักรต่อไปเอเมนไหมครับ แม้การเดินทางของท่านกับพระเจ้าอาจจะดูเหมือนช้าแต่ก็ดีกว่าหยุดอยู่กับที่ หรืออาจจะมีบางเวลาที่ท่านไปไม่ไหวจริงๆเหมือนเปโตรที่ต้องหยุดสักพักหนึ่ง หยุดได้แต่อย่าหันหลังกลับ เดินกับพระเจ้าในความมืดก็ดีกว่าเดินคนเดียวในความสว่าง เรือจะปลอดภัยเมื่อจอดอยู่ที่ฝั่งแต่เรือไม่ได้ถูกสร้างมาไว้เพื่อจอดอยู่ที่ฝั่ง ชีวิตของท่านเองจะปลอดภัยเมื่อไม่ต้องเดินกับพระเจ้าอย่างโลดโผนอยู่เฉยๆอยู่บ้าน แต่ท่านไม่ได้ถูกเรียกมาให้ อยู่เฉยๆ แต่ท่านถูกเรียกมาให้เดินกับพระเจ้าฝ่าพายุฝ่าหุบเขาเงามาจุราชนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำดังนั้นเองในพายุที่มีพระเจ้าก็ดีกว่าอยู่บนฝั่งที่ไม่มีพายุเลย ชีวิต christian มีพระเจ้าดีกว่าอยู่ในศูนย์กลางน้ำพระทัยพระเจ้าดีที่สุดแม้ดูเหมือนลำบากแม้ดูเหมือนต้องจ่ายราคาเยอะแต่มันจะมีวัน payday บนโลกนี้และ pay off คือไป pay ที่สวรรค์ถูกไหมฮะแต่มันจะมี payday แน่นอน จึงหนุนใจว่า อะไรคือความสะดวกสบายในชีวิตของท่าน อะไรคือสิ่งที่ล่อลวงท่านอยากจะให้กลับไปดำเนินชีวิตเขาเรียกว่าสบายสบาย slow life กับพระเจ้าอย่าให้เราเป็นแบบนั้นเอเมนไหมครับให้เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้านี้ที่เราได้ฟังพระคำให้พระคำเปลี่ยนเราสร้างเรา ให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นในพระองค์ ขอกลับใจใหม่หลายครั้งความคิดเราอยากกลับไปที่อียิปต์ แต่ขอให้เราจดจ่ออยู่ที่คานาอันที่พระสัญญาที่หลักการ เพื่อเราจะไม่พลาดสิ่งที่ดีจากพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอพระเจ้าอวยพรท่านนะครับ